I've been thinking about myself today. Thinking how
อ้าวนักเรียนทำไมถึงมาป่านนี้
ผมช่วยพ่อขายขยะมาครับครู
อ๋อไม่เป็นไรลูก ไปรีบไปเรียนไป
Or if you don't stay. Now I'm feeling those
เอาละค่ะนักเรียนในวันนี้ที่เราเรียนไป ไหนลองบอกคุณลักษณะของโรงเรียนสุจริตให้ครูฟังหน่อยว่าใครสามารถตอบได้บ้างนะคะ
ผมครับ ทักษะกระบวนการคิด ผมครับ มีวินัยครับ
ผมครับ ซื่อสัตย์สุจริตครับครู
มีจิตสาธารณะเหมือนหนูไหมครับครู อยู่อย่างพอเพียงครับครู
พอเพียงก็เลยไม่มีเงินกินขนมไง
ทุกคนเยี่ยมมากเลยค่ะตบมือให้กับตัวเองหน่อยค่ะ หัวหน้าบอกค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
โอ้โห อ๋อม น่ารักจริงๆเลย มาช่วยงานครูทุกวันเลยนะเนี่ย
ผมเต็มใจครับครู
เอ๊ะ นี่ไอติมมันหายไปไหนทั้งสี่อันเนี่ย อ๋อม เธอเคยเห็นบ้างไหมอะหรือว่ามีใครมากินไอติมโดยไม่จ่ายเงินหรือเปล่า ไอติมมันหายไปนะเนี่ย
ก็ไม่น่าจะหายนะครับ ก็เราตรวจกันทุกวัน
สงสัยเขาต้องส่งผิดแน่เลย เดี๋ยวครูต้องโทรไปถามบริษัทสักทีละ
หวานเจี๊ยบ
นายมันสุดยอดมากเลยเพื่อน
อิ่มจัง ตังอยู่ครบ
เฮ้ย นายเอาไอติมมาได้ยังไงครูปิดห้องแล้วนี่
ชวบ เอ็งอยากกินไหม
จะดีเหรอวะทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องหรอก
ถ้าเอ็งไม่บอกข้าไม่บอก ไม่มีใครรู้หรอก ใช่ไหมพวกเรา ใช่ เฮ้ยออมมานี่ รับไปไอ้น้อง และเก็บของเงียบ รับแล้วรูดซิปปาก
รักษาความดีของเธอเอาไว้นะครับ เก่งมากๆเลย
ผมขอโทษครับครู
ไม่ต้องไม่ต้อง
ครูครับขออนุญาตครับ
อ้าวอ๋อมว่าไงมีอะไรลูก
คือว่าผมมีเรื่องอยากคุยกับครูด้วยครับ ครูครับเรื่องไอติม
เอ้ามีอะไรกันสองคนนี้ ให้อ๋อมก็พูดก่อน
ครูคือว่าเรื่องที่ไอติมหายไปอ่ะอ๋อมเป็นคนขโมยไปจริงๆครับครู
ใช่ครับจริงครับจริงครับจริงครับเอามาเอาไปจริงครับ
เอ้านี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยเธอสองคน
ก็เรื่องไอติมที่หายไปอะครับครูอ๋อมเป็นคนขโมยไปครับ
ใช่ครับจริงครับจริงครับ
อะไรกันครูไม่เชื่อเธอหรอกอ๋อมอ่ะเขามาช่วยทำความสะอาดครูทุกๆวันเลย เธออ่ะไม่ชอบเขาแล้วมาใส่ร้ายเขาหรือเปล่า
ก็นายไม่มีเงินนายจะเอาตังค์ไหนไปซื้อล่ะ
ใช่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 
จริงครับครูแต่ผมไม่ได้ขโมยผมมาดูต้นทางให้เขาเฉยๆแต่ผมไม่มีเงินครับเพื่อนๆเลยให้มาดูต้นทางแลกกับไอติมผมขอโทษครับครู
โอ้ครูผมบอกแล้วว่ามันน่ะเป็นขี้ขโมยพวกผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย ใช่ไหมพวกเรา
ใช่ครับครู
พวกเธอพอกันได้แล้วครูรู้ความจริงทุกอย่างหมดแล้ว พฤติกรรมของพวกเธอถูกบันทึกไว้ในกล้องหมดแล้ว ครูรอแค่เธอเนี่ยมาสารภาพความผิดกับครูแค่นั้นเอง แต่ไม่เป็นไรนะอ๋อม ครูดีใจนะ ที่อย่างน้อยเธอก็กล้าที่จะยอมรับความผิด ส่วนพวกเธอไม่เป็นไรนะ อะไรที่เรารู้แล้วว่าเราทำผิด เราก็สามารถแก้ไขได้ ความซื่อสัตย์เป็นสิ่งที่สำคัญ
ครูครับพวกผมขอโทษครับ
สัปดาห์นี้พวกเธอช่วยครูทำความสะอาดทุกวันเลย รางวัลของคนดีค่ะ เก่งมากเลย มีจิตสาธารณะแบบนี้นะคะ ใครพบใครเห็นก็รักก็เมตตาพวกหนูทำความดีต่อไปนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับครู แค่ผมได้ช่วยครู ผมก็มีความสุขแล้วครับ
แสดงว่าเอ็งไม่กินไอติมใช่ไหม
เดี๋ยวก่อน ความดีก็ต้องทำ แต่ไอติมก็ต้องกิน ใช่ไหมพวกเรา
ใช่ เย้
สิ่งที่เราทำผิดพลาดไป สามารถแก้ไขได้ ด้วยการแสดงความซื่อสัตย์ความจริงใจ คิดใหม่ทำใหม่ และแสดงความรับผิดชอบ มีวินัยในตนเอง ยึดมั่นในสิ่งที่ถูกต้อง คนเราทุกคนสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ ด้วยความตั้งใจที่จะทำตามกฎ และรักษาความซื่อสัตย์ให้อยู่ในทุกการกระทำของตัวเราเอง